สวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่มาส่องมังเขาเก่าครับผม หว่านปุ๋ยกันก้อนมาก่อนครับ เขียวขึ้นมาแน่บ่ เออน้ำก็บกลงหลายนะครับ มันพูดแต่ว่าเราปล่อยน้ำมันเราพ้นเจอว่าห้างหว่านปุ๋ย <laughs> ผู้เฝ้าหน้าครับคนมัน คนละคนกัน เป็นตะขึ้นมาเนาะทางคนพี่น้อง แต่ว่ากันซ้ำนี่ประมาณซ้ำนี่ก็ คันหน้าปีสิพอดีอยู่ แต่ว่าหน้าปังมันบ่พอดีเด้ <laughs> หน้าปังมาต้องที่เท่านี้ครับ <laughs> โอ้ยจะได้ปีนี้ หวานหวานคักหวานแหน่อยู่ ยังบ่ใครเกิด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้มันมาวานเสริมบ่เด้ <laughs> สิเป็นจั่งใด <laughs> หนูกินมาแล้ว หายาม มาขาหนูอยู่น่ะกินคักกินแหน่เด้หนูครับพี่น้อง อืม ปงหน่อบ่น้อพี่น้อง อันนี้ นี่หม้องนี้ห่างแห้ง ถ้าสิเฮ็ดใหม่ก็บ่เทื่อนี้ บ่คุ้มค่าดอกครับนาเราน้อย <laughs> นาหลายบ่ บอกลบคูณหารบ่คุ้มแท้ๆ ถ้าปั้นใหม่เนี่ย ตั้งแต่ค่ากับปลูกค่ารถไถโอ้ ไม่คุ้ม นี่ข้าวปูบ่ได้ซื้อเพราะว่าข้าวปูต้องได้ซื้อเดะบัด เดี๋ยวจะไปหา ต้นกล้ามาสาบอยู่ เขามีเพาะขายครับปีนี้ผมบ่ได้เพาะไว้ซั้นเดะ ปกติก็เพาะไว้เดะล่ะ ซุปีนี้มัน เพาะไว้มันบ่ได้ใช้ประโยชน์มัน ถึงถิ้มลงนาซื่อซื่อ เบิ่งแปลงทางพี่เขาเจ้าเกิดดีดี เดี๋ยวเบิ่งก็เขียวเด้อครับ มันอาจจะบ่ทันเกิดขึ้นก็มี เอ้า ให้กำลังใจตัวเองด้วย <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะมันบ่เกิดแหม ก็อยากให้มันเกิดอยู่เดะ นั่นก็ว่ามาเสริมอีกสอบหนึ่งมาเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด อายามาขาหนูอยู่เด่น กินข้าวแท้ๆกระดอกกระเดีย อืมน้ำก็บกไว้แต่ว่า มันอีสานเราปล่อยน้ำบ่ ก็บอก อ่านไว้ <coughs> มันมาเสริมก็ ธรรมดาก็สองหมื่นจะเกิดเนาะ อาจจะเกิดจะได้แค่ เออมันก็เขียวขึ้นก็เลย เมื่อกี้บ่เขียวปานนี้เนาะ เอาละ มาเล่นแต่ก็เอาพี่นี่ มาเล่นหนา <laughs> นำปุ๋ยเข้าไป แต่ปุ๋ยมันก็เขียวอยู่ <coughs> บ่ทันปานใดมันต้องอาทิตย์หนึ่งครับเนี่ยที่ขึ้น โอ้เมตะเวนอากาศ พอดีพอดีครับบ่ร้อนบ่หนาว อากาศจะอุ่นขึ้นมาแล้ว ให้แน่อยู่ เอาเรามองกันหนาวดีครับพอนี่ได้ซ้ำมื้อนี้พอดีพอดีนี่ ที่บ่หนาวเลย ดีครับ อืม ที่ใครๆอยู่เลยครับ <coughs> เป็นแนวดีครับ แต่มองพูดจะว่าเป็นหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้นกกระยางเหยียบคอที่นกพวกนี้บ่คือนก หางห้าง เหยียบคอนี่มุนๆยำ เป็นเลน เขายาวก็หัก เป็นทางเสยครับ โอ้ยสอนตาให้นี่หรือไหม ว่ามันกล้าหอดพี่น้อง เจ้าก็เกิดดีแต่ว่า นี่ มันจะของ เขียวขึ้นมาอยู่ครับเขียวอยู่ อ๋อนี่มาปล่อยน้ำอีก เอา เดี๋ยว ผู้หนึ่งวันปุ๋ยเลย เดี๋ยว ไปอัดน้ำไปก่อนนะ อืม วันปุ๋ยบ่ฮู้ครับ อืม เอาเลย นี่มันหัวแถว อืม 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 อืมมาใส่ปุ๋ย อืม อืม ดีอยู่ครับ ใส่มือเลย ใส่ ใส่เป็นปีเนาะ บ่เขาเจ้าอยู่นะ เศร้าไหลแล้วครับ หอยเชื่อเลยเด็กครับคำเสมออย่างเมืองเนี่ย โอ้ที่หากากทราบเมื่อวานนี้พี่น้องครับมัน อันตรายเลย ง่ายขึ้นมาเนี่ยโอ้ กินของหมด เออมันเนี่ยมันก็ขึ้นไรก็มันนั่นอยู่ครับ บ่น่าเกลียดเป็นได กำลังปรุงขึ้นก็มี เอา <laughs> มะม่วงน้อยอยู่นี่คือบ่ยังเนาะว่าที่ยังก็บ่ยังทัน แต่มันเกิดมาอยู่ เอ้เป็นยังไงวะ <coughs> มันยังบ่เกิดเลย <coughs> บ่ให้เกิดได้เกี่ยวแล้วครับมันมันน้ำมันขัง เอาละ สามบ่หลาย จะไปหากามาสามพี่น้อง น่าจะไม่เยอะนะ ปลูกยังไง ต้นพริกครับ อยู่ที่ยังเราดี ปลูกแถวนี้แหละว่า ผู้เที่ยวเพิ่นไปปลูกเนี่ยครับไปปลูก กลางหน้ามันบ่มีน้ำเนี่ยบ่ อันนี้พอจะได้ น้ำสายอยู่ พอได้หนอยู่ครับ เออของพญปอเป็นไงวะ หอยเสื้อเลยก็ครับมามาเก่าอีกแล้ว <laughs> หอยหลายๆพี่น้อง เออของเราก็เกิดดีกันแน่น <coughs> โอ้มันเป็นตะฮ้อนนะ เว้นแดดจ้าครับมันนี่ โอ้ต้นอะไรต้นบักพริกครับพี่น้อง ต้นมะฮุ่งต้นนี้ว่าน่าจะตาย น่าจะรอดแล้ว อืม เกิดดีแต่ว่าของพญานี่ไหม <coughs> เออของเจ้านี่ก็เกิดดีครับ มันเป็นขาวๆมันเกิด หัวงอกหัวแหง เขา เออของเราเกิดดีดี มันผมลงรักษาดี บ่คือเจ้า ห้าปีไงเขาจะบอกมาขายมาเบิ่ง เกิดหญ้าเกิดยุง เกิดดีเยอะครับแปลงเลย เสียแต่น้ำบ่ขายอยู่ปานใดเด้อแปลง <coughs> แปลงนี้ก็ เกิดดี น้ำก็ไหลลงข้างล่างเนาะ อืม ใหญ่ตัวแล้วเห็นยังครับ ผมยืดธงยืดทาหลายครับท่าน ทางป่ากล้วย อืม ชื่อเหลืองๆหาอะไรสงสัยหาหนูได้เนี่ย น่าจะห้างหนูแน่นอนอืม เฮ็ดไรอย่างเออผมมาที่นี่ใกล้อยู่ครับ เดี๋ยวยังรอคู่ครับมันเกิดปะ ว่านมาได้เนาะ หว่านปุ๋ย สองสามมือได้ครับเนี่ย กำลังจะขึ้น <coughs> โอ้ยมันเป็นตะวันดอกวันยัง ขึ้นจากเทีย <coughs> เออ มันก็หลายเก่าเด้อล่ะ ว่าเที่ยวก่อนมันบ่ค่อยเกิดเกิดเนาะ โอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอก สามเอาสามเอาพี่น้องเอ้ย <coughs> ไม่ คนอยากหว่านปุ๋ย ย่างมันมีห้อยหู หนูไตบ่ <coughs> นี่เม็ดข้าวหวานครับ ถ้าติเกิดบ่เกิดดิ หว่านเพื่อไว้ไปซั่นล่ะ มันน่าจะเกิดอยู่นะ เพราะมันชุ่มชื้นอยู่นี่ แล้วก็นั่งกับบกลงต่างหาก เนี่ยมันรู้เสียหน้าสามเขามาอยู่ครับ มันจะใบอ่อนควยนกพี่น้อง ไม่ยังไม่กัดเขากัดหนาว <coughs> เป็นวัดเป็นไหนได้ช่วงนี้ครับ โอ้ยควยไม่ได้เนี่ย มันสั่นเลย ตัวตัวนี้แต่ เกิดปะเนาะ มันมันแตกหนอ แตกหน่อไหม โอ้โห คือประกอบ หลายคือเก่า บ่ได้สร้างบางทิ้งหน้าบ่ล่ะครับผม แม่งบ้าน กินข้าวคนทักบ่พี่น้อง ตอนนี้มันยังมาเลย <laughs> งูสังหารโหด โหดโพ บรรยากาศท้องนายามแลงครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ เสียงมือจักหน่อยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ